สวัสดีครับวันนี้ครูท็อปก็มีน้องเฟิร์สมาช่วยครูท็อปถ่ายคลิปด้วยนะครับวันนี้ครูท็อปก็มีโปรแกรมการฝึกบุกและก็รับนะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกันการบุกก็จะมีลูกตบ ลูกตัดหยอด แล้วเซฟกระชากก็ถือว่าเป็นการบุกนะครับก็เดี๋ยวนี้ครูท็อปจะให้น้องเฟิร์สเนี่ยมาบุกครูท็อปให้ตายนะครับแต่เราจะตีแค่ครึ่งสนามอันนี้เป็นการฝึกประเภทคู่นะครับเพราะฉะนั้น การที่จะบุกให้ครูตายเนี่ยมันก็มีได้แค่ตบ เซฟ หยอด มันโยกซ้ายขวาไม่ได้เพราะคอร์ตมันแคบนะครับเพราะฉะนั้นเฟิร์สจะต้องบุกยังไงก็ได้ครูท็อปเนี่ย ตายภายในครึ่งคอร์ตที่สำคัญก็คือ ภายในสิบไม้ด้วย
สิบไม้
สิบไม้ต้องตายแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคนรับเนี่ยจะรับได้แรงๆเท่านั้นนะครับรับลูกตบแรงๆนะครับ ถ้าเฟิร์สตัดหยอดครูท็อปก็จะงัดไปข้างหลังต่อนะครับเพื่อที่จะฝึกเกมรับอย่างเดียวส่วนน้องเฟิร์สจะฝึกเกมบุกนะครับ คิดว่า จะบุกครูตายไหม
ต้องตายครับ
ต้องตายนะโอเคเดี๋ยวมาดูว่าสิบกว่าชั่วโมงจะบุกครูตายไหม ไปชมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
โอ้ย
เจ็ด นิดเดียว ฮึบ หนึ่ง สอง สาม สี่เยี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่
โอ้ยผิด
นิดเดียว อึบ หนึ่ง สอง เอ้ย อึบ หนึ่ง สอง สาม อื้อหืออึบ ไป หนึ่ง สอง สาม อ่ะถ้าพี่หยอดคือพี่แพ้เลยเป็นไงบ้างเฟิร์สบุกครูตายกี่ลูก เยอะไหม
น่าจะมีสามสี่ลูกได้ที่
สามสี่ช็อตนะที่แบบตัดตัดหยอดแล้วครูไม่ทันใช่ไหม
เออ ตัดยอดแล้วครูไม่ทันใช่หรือว่า
ตบตายมีไหม
ตบตาย
ตบตายคือถ้าตบแล้วครูรับ
หยอดกลับไป
หยอดเนี่ยก็ถือว่าครูแพ้แล้ว ก็ก็มีอยู่เพราะครูรับเริ่มสั้นลงสั้นลงอ่ะบางทีครูพะวงเรื่องข้างหน้า แสดงว่าเฟิร์สถ้าเริ่มใช้ได้โปรแกรมนี้นะครับก็เป็นโปรแกรมที่ฝึกให้เพื่อนเราเนี่ยบุกนะครับแล้วเรารับ ถ้าเราสามารถบุกคนที่เก่งกว่านะครับแล้วทำให้เขามีสะดุด มีกระตุก มีขาตายหรือรับไม่ได้เลยเนี่ยแสดงว่าถ้าเราไปตีกับมือเดียวกันน่ะ เรามีโอกาสชนะในเกมบุกแล้วแต่มือใหม่ๆเนี่ยเวลาเล่นเกมบุกเนี่ย ต้องเสียให้น้อยลง เพราะเกมบุกคือเกมที่เราทำคะแนนเราไม่สามารถเสียเยอะได้นะครับส่วนเกมรับเนี่ยเราเสียได้เพราะว่าเขาเป็นคนบุกมานะครับเมื่อกี้ เกมบุกก็ถือว่าเสียเยอะไหมเมื่อกี้
มีเสียครับมี
มีเสียอยู่เนาะอ่ะ
ใช่ครับ
ที่บอกเกมบุกต้องเสียให้น้อยนะครับต่อไปครูท็อปจะให้น้องเฟิร์ส เป็นคนรับบ้างนะครับเดี๋ยวครูท็อปเป็นคนบุก คิดว่า จะต้านการบุกของครูได้ไหม
น่าจะยากแต่พยายามดีกว่าเพราะว่า จะได้ฝึกตัวเองไปด้วย
โอเค หนึ่ง อ่ะจริงๆอันนี้ก็พอได้อันนี้ก็พอได้
มันสูงมันเลย
นี่เทคก่อนคือรับด่านมาขอให้มันเกินครึ่งคอร์ตมาถือว่าได้